สวัสดีครับ จากร้าน Siam naliga ปิ่นเกล้านะครับผม วันนี้มาแนะนำนาฬิการุ่นใหม่ครับ เป็นคอลเลกชันของปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ ตัวนี้เนี่ยจะมาในคอลเลกชันแบบถ้าเรียกแบบภาษาแบบบ้านๆเรานะก็คือแบบเรียบง่ายนะครับ ไม่ไม่ไม่ได้ใส่ลูกเล่นฟังก์ชันอะไรมาเลยนะครับ แบบใส่เป็นงานประจำวันอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ใส่ทั่วไปอะไรแบบนี้นั่นเอง แต่ว่ามันก็มีจุดเด่นของมันที่น่าสนใจนะครับ พี่ก็เห็นว่าเอ๊ะจริงๆมันเป็นสินค้าที่อยู่ในกลุ่มที่มีลูกค้าต้องการอยู่นะ เขาก็เลยยังผลิตออกมาเรื่อยๆตลอดทุกๆปีนะครับ อาจจะเปลี่ยนโฉมเล็กๆน้อยๆอะไรเงี้ย ปีนี้เป็นปี สองพันยี่สิบสาม ก็เลยเปลี่ยนโฉมจากปี สองพันยี่สิบสอง มาอีกนิดนึงนะครับผม พี่ดูแล้วน่าสนใจนะ แล้วก็สังเกตจากลูกค้าที่มาซื้อนาฬิกาที่ร้านกับสั่งเนี่ย ก็จะสั่งกลุ่มพวกนี้ไปได้เรื่อยๆ ทุกสัปดาห์มันจะออกไปตลอดนะครับ ก็เลยเดี๋ยวมารีวิวให้ดูตัวจริงกันนิดนึงนะครับ ว่าปี สองพันยี่สิบสาม เนี่ยมันเปลี่ยนแปลงไปยังไงนะครับผม อ่ะ อันดับแรกเนี่ยเดี๋ยวดูโค้ดมันนิดนึงนะครับ เนี่ยฮะ อ่า เห็นโค้ดไหมครับ เอ็ม ที พี วี ดี ศูนย์ สาม ดี หนึ่ง เอ สีดำนะครับ ตัวนี้เป็นสีดำนะ อ่า ดู เห็นชัดไหมครับ อันนี้นะ อืม ที่เปลี่ยนจากปี สองพันยี่สิบสอง ก็คือ อ่า หน้าปัดครับ จะเป็นลายตารางหรือเรียกเคปล่าก็ได้เนี่ย ดูสปอร์ตขึ้นนิดหนึ่งนิดหนึ่งนิดหนึ่งเท่านั้นเนี่ย อ่า นะเป็นลายเป็นตารางเห็นไหมครับมีตารางตารางตารางนะครับ มันไม่ได้แบบว่าตารางเวอร์เวอร์แบบเยอะจนแบบโอ้ลายตาไม่ขนาดนั้นนะ เวลาดูตัวจริงเนี่ย เวลาดูตัวจริงนี่มันจะแบบพอเห็นเป็นลายตารางแต่ไม่ไม่ชัดมากเกินไป คือไม่รกไม่รกเรียกว่าไม่รกดีกว่านะ เออ ดูสบายๆ ตัวเรือนตัวนี้ขัดเงานะเนี่ย เออ นะครับผม ตัวเรือนวัสดุตรงนี้ก็เป็นโลหะขัดเงาหมดเลยนะครับ เป็นนาฬิกาใช้งานง่ายๆเลยครับ มีพรายน้ำที่เข็มสั้นกับเข็มยาว เพราะฉะนั้นกลางคืนมันก็จะเรืองแสงในที่มืดนะครับผม บอกวันที่นะครับผม เนี่ยระดับการกันน้ำ ดับเบิลยู อาร์ คือในระดับฝนตกล้างมือน้ำไม่เข้านะครับผม จริงๆนาฬิกากลุ่มนี้ที่พี่สังเกตเนี่ย คือเขาจะซื้อเป็นของฝากกันก็เยอะนะครับ คือบางคนเขาจะมีแบบว่าเขาจะวางงบไว้ว่าประมาณเนี้ยไม่เกิน สองพัน พี่พันกว่าบาทอะไรเงี้ยพี่พี่ช่วยหาให้หน่อยอยากได้นาฬิกาไปฝากคุณพ่อให้แฟนให้อะไรเงี้ย บางคนเขาก็จะแบบวางงบไว้แบบเนี้ย กลุ่มพวกเนี้ยก็จะเป็นตัวตอบโจทย์ของคุณลูกค้านะครับผม ซึ่งวัสดุส่วนตัวพี่นะ พี่ว่าโอเคในระดับหนึ่งคือมันอาจจะไม่พรีเมียมเท่ากับตัว Edifice ตัวละ สามสี่ พันอ่ะเดี๋ยวดูก่อนนะเนี่ยสายเป็นแบบนี้นะครับเนี่ยอ่าเดี๋ยวฮะมันอาจจะไม่ได้พรีเมียมโอ้โหแบบหนักแน่นหนาเปิดอะไรอย่างเงี้ยนะแต่ว่าก็ต้องเข้าใจนิดนึงก็คือคือเขาทำมาในกลุ่มราคาประหยัดแต่ว่าวัสดุมันโอเคนะมันอาจจะไม่ได้หนักแน่นหนักมากนะแต่ถามว่ามันมันพังไหมมันไม่พังมันทนนะใช้ได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณลูกค้าเนี่ยหรือเพื่อนๆเนี่ยมีในงบประมาณพันกว่าบาทเนี่ยอยากลองดูตัวใหม่ๆแบบว่าใส่สบายๆวันธรรมดาอะไรเงี้ยใช้สัก สามสี่ ปีเบื่อเปลี่ยนก็ยังไม่เสียดายตังค์นะมันพันกว่าบาทเองไงตีหนึ่งวันหนึ่งไม่ถึงบาทหนึ่งไงแล้วพี่ดูแล้วมันก็โอเคนะสวยใช้ได้ในระดับหนึ่งคือมันไม่เชยอ่ะเรียกว่ามันดูมีลวดลายบนหน้าปัดมันเลยโอเคอันนี้ลายสายเป็นแบบนี้นะ ตัวนับตัวเรือนตัวจริงเนี่ยเหมือนดูใหญ่นะเหมือนเหมือนมันเรียกไงเดียมันเหมือนมันหลอกตานะจริงๆตัวเนี้ยถึงตรงเนี้ยตรงขอบถึงขอบไม่รวมมายมเนี่ยมันประมาณสี่สิบเอ็ดนิดๆนะซึ่งถือว่าจริงๆมันไม่ใหญ่นะแต่พอนาฬิกามันดูเดินใหญ่เพราะว่าตัวกระจกตัวขอบมันเล็กกระจกมันเลยขยายออกมาถึงสามสิบห้ามิลเพราะฉะนั้นสำหรับคนข้อมือกลางๆไม่ใหญ่มากนะครับถ้าใส่เรือนนี้เนี่ยมันจะออกประมาณว่าแบบพอดีมือแต่ว่าหน้าปัดใหญ่ตัวกระจกมันใหญ่เนี่ยมันทำให้ดูเวลาง่ายนะครับคนแก่ๆจะชอบเพราะว่าบางคนคนแก่ๆส่วนมากบางคนเขามือไม่ใหญ่ไงกล้ามเนื้อเขาเริ่มหายไปแล้วพอมีอายุมันก็จะผอมลงใช่ไหม ตัวเรือนไม่ต้องใหญ่มากก็ได้แต่ให้หน้าปัดตรงนี้กระจกมันใหญ่ๆไว้ก่อนเขาจะได้อ่านเวลาง่ายๆครับพวกนี้นะครับผมอันนี้ตัวแรกเนี่ยเป็นสีดำนะมีวันที่อันเนี้ย ถ้าซื้อฝากคุณพ่อคุณแม่ไอ้โทษที ถ้าซื้อฝากผู้ใหญ่ที่บ้านนะพี่ว่าตัวนี้ไม่เลวนะในราคางบพันกว่าบาทถือว่าดีใช้ได้กระจกเป็น hardlex crystal นะครับแข็งในระดับหนึ่งอาจจะไม่ใช่ sapphire การรอยขีดข่วนนะครับแต่ถ้าซีเรียสเรื่องการรอยขีดข่วนมากก็ไปติดฟิล์มเอานะครับแต่ว่าพี่ว่าใช้ตามสภาพเลยนะมันก็แข็งมากในระดับหนึ่งแล้วนะครับเนี่ยอืม เนี่ยตัวนี้ขัดเงาก็ดูสวยดีอันนี้หัวสายไม่ชอบไปเปลี่ยนสายเป็นสายหนังสายยางได้นะตัวนี้มันถอดง่ายเนี่ย กดแล้วก็เด้งแล้วนะเออจะเป็นสายเหล็กก็ได้หรือจะไปเปลี่ยนสายยางเอาก็ได้สายหนังก็ได้นะพวกนี้ได้หมดเลยนะครับ อันนี้ของที่ร้านของประกันศูนย์เนี่ยมันจะมีสติ๊กเกอร์ ซี เอ็ม จี แล้วก็มีใบประกันใบเสร็จนะครับผมที่ร้านสบายใจอย่าง ของบริษัทของแท้ของชัวร์มีใบเสร็จนะครับเนี่ยมันจะมาพร้อมเป็นเซตเป็นกล่องของเนี่ยของ ซี เอ็ม จี ของ ซี เอ็ม จี กล่องเวอร์ชันณปัจจุบันจะเป็นแบบนี้นะครับถ้าเป็นของบริษัทของศูนย์เนี่ยกล่องต้องเป็นแบบนี้นะครับเนี่ยดูไว้นิดนึงนะสีดำเนี่ยนะ แล้วก็มีใบเสร็จใบประกันด้วยนะครับ อันนี้หน้าดำอ่ะเดี๋ยวดูอีกหน้าหนึ่งนะ อืม อันนี้สี น้ำเงิน น้ำเงินเหมือนน้ำเงินเสื้อทหารอากาศนะครับคือแบบน้ำเงินเข้มเข้มทึมๆหน่อยนะไม่ใช่น้ำเงินสว่างโอ้โดนแสงแล้วสว่างโลกไม่ใช่นะมันออกทึมๆเหมือนเสื้อทับทับทอทับอากาศอย่างนั้นเลยนะสีแบบนั้นเลยล่ะสีเสื้ออย่างนั้นนะออกจะเป็นอมเทาๆนิดนึงด้วยซ้ำนะแต่พี่ว่ามันออกน้ำเงินซะมากกว่านะน้ำเงินเสื้อทหารอากาศประมาณนั้นแหละนะเออ ดูนะฝาหลังอ่ะเดี๋ยวดูฝาหลังนิดนึงฝาหลังเป็นแบบนี้นะครับเป็นประกบเอานะกันน้ำระดับฝนตกล้างมือน้ำไม่เข้าแต่อย่าไปดำน้ำลึกนะครับหัวสายก็แบบนี้นะ อันนี้ก็เป็นลายตารางเห็นไหมฮะเดี๋ยวดูหลายๆมุม อ่า ตรงช่องบอกเวลาขีดเนี่ยเป็นสีเงินหมดนะครับไม่ได้เป็นพรายน้ำฮะเป็นพรายน้ำที่เข็มสั้นกับเข็มยาวเท่านั้นเองนะครับเนี่ยเดี๋ยวดูการเดินนิดนึงอ่ะกดเนี่ยมันจะเดินแบบเนี้ยนะครับอืม เดี๋ยวดูอีกสีหนึ่งนะครับมีอีกสีหนึ่ง อันนี้เป็นสีขาวลายตารางนะครับเนี่ยฮะเนี่ยเนี่ยนะฮะ เหมือนตัวเมื่อกี้หมดฮะแต่เป็นสีขาวนั่นเองนะครับเนี่ย ก็จะออกจะดูเรียบร้อยบางคนเขาชอบสีขาวไงฮะก็จะดูออกเรียบร้อยเรียบร้อยนิดนึงนะครับเนี่ย นะฮะเป็นลายตารางนะฮะเนี่ยนะ เหมือนกับตัวสีดำหมดแล้วฮะต่างแค่สีหน้าปัดอย่างเดียวเนี่ยเห็นไหมฮะ เทียบกันเวลาคนชอบดำชอบขาวหรือชอบน้ำเงินนะครับเนี่ย พี่ว่ารวมๆในงบพันกว่าบาทถือว่าโอเคนะไม่แพงแล้วก็ใช้งานได้ปกติทั่วไปอ่ะถือว่าน่าสนใจนะครับเลยแนะนำนะครับนะเออน้ำหนักก็ไม่หนักมากนะครับคือเขาก็ใช้แบบนี้กันมาตั้งหลายสิบปีแล้วครับพี่ว่ามันก็โอเคแล้วล่ะนะครับแล้วได้โฉมใหม่ด้วยนะฮะอืม อืมดูรวมๆก่อนไม่หนานะไม่หนาใส่สบาย เดี๋ยวลองดูบนข้อมือนิดนึงนะครับ เนี่ยบนมือพี่ก็จะประมาณนี้นะครับเห็นไหมฮะอืมเนี่ย เดี๋ยวดูสีขาวเทียบอีกทีนะอืมมือพี่ประมาณนี้แหละ มือพี่เล็กนะสิบห้าจุดห้า อ่าอันนี้สีขาวนะครับเนี่ยนะปัดขาวก็จะแบบนี้นะบนมือประมาณนี้นะฮะ สะท้อนแสงหรือเปล่าสีขาวนะ อ่านี่นะขาวประมาณนี้นะครับ อืม ก็บางคนผู้ใหญ่บางคนก็ชอบสีขาวไงฮะอืม อ่าอันนี้สีน้ำเงินนะครับที่มันกับสีน้ำเงินแบบเสื้อทหารอากาศเนี่ยแบบนี้นะอันนี้สีน้ำเงิน อ่ะเห็นกันทุกๆมุมเนาะแล้วแต่ว่าชอบสีไหนนะครับงบพันกว่าบาทเล่นได้นะตัวนี้พี่ว่านะโอเคแล้วล่ะ พายน้ำนะครับอ่าเห็นไหมฮะจะขึ้นที่เข็มสั้นเข็มยาวสีเขียวถึงจะเป็นขีดเล็กๆแต่เขียวใช้ได้นะครับแต่มันไม่สว่างทั้งคืนนะครับช่วงหนึ่งแล้วก็จะมอดไปนะครับแต่ถือว่าพายน้ำชัด แต่เป็นเส้นเล็กแต่เห็นนะครับอันนี้นะโอเคนะครับ ก็ลองตัดสินใจดูครับถ้า หาในงบประมาณเนี้ยตัวนี้แนะนำนะนะสั่งซื้อก็สั่งทางเว็บไซต์ร้านทาง Facebook ทาง ไลน์ ทาง ไอ จี ทาง TikTok ได้หมดเลยนะครับ หรือโทรมาก็ได้หรือจะมาซื้อหน้าร้านร้านอยู่ข้างในซอยบรมราชชนนีสิบเก้าข้างในซอยนะครับ เปิดตั้งแต่ สิบโมงเช้าถึง ห้าโมงเย็นเปิดทุกวันนะครับมาไม่ถูกก็โทรมาถามพี่นะครับร้านอยู่ในซอยนะครับ มันสวยตรงหน้าลายตารางนี่แหละ ดูดีนะขัดเงาก็ดูสวยดูดูรับกับหน้าปัดด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวถ้ามีอะไรน่าสนใจเดี๋ยวพี่มาแนะนำเพิ่มให้อีกแล้วกันนะครับในรีวิววันนี้ก็ขอขอบคุณมากนะครับที่ติดตามผลงานร้าน Siam naliga ปิ่นเกล้านะครับผมแล้วไว้เจอกันอีกครับ Siam naliga ปิ่นเกล้าสวัสดีครับ